สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุข tarot โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคือแรนดอมว่าสวรรค์เบื้องบนต้องการอยากจะบอกอะไรอยากจะติดต่อสื่อสารให้คุณได้รับรู้ได้เข้าใจเรื่องอะไรณช่วงเวลานี้ที่ต้องการอยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองพลังงานนี้เมื่อคุณได้เข้ามาดูนั่นคือพลังงานของคุณที่สวรรค์เบื้องบนต้องการอยากจะเปิดเผยให้คุณได้รับรู้ช่วงชะตาชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้สวรรค์เบื้องบนต้องการบ่งบอกชี้ให้คุณได้พบได้เจอสิ่งใดคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะถ้าจะบอกว่านะคะดีหมดก็คงไม่ใช่สวรรค์เบื้องบนบอกว่า ชีวิตของคุณที่ติดอยู่กับดักแห่งชีวิตนี่คือ Eight of Swords ตอนนี้เวลานี้หันหน้าไปหาใครพึ่งพาใครไม่ได้หันซ้ายหันขวาก็เจอแต่อสรพิษคุณต้องมีสติอยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองอย่ารอให้ใครมาเข้าใจคุณแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างออกเพราะช่วงเวลานี้นี่คือ8ดาบ Ace of Swords นั่นเองนะคะไปข้างหน้าก็เจออสรพิษไปข้างหลังก็เจออสรพิษเหมือนชีวิตคุณถูกกับดักอยู่ถ้าคุณอยากหลุดพ้นออกจากกับดักนี้ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองคืนนี้สวรรค์เบื้องบนมาเปิดเผยความลับสิ่งที่คุณจะได้หลุดออกจากนะคะชะตาชีวิตที่ติดกับดักนะคะปัญหาอุปสรรค108,009นั่นเองนะคะและนี่คือ Ace of Wands 88 ปาฏิหาริย์ไหมคะเลข8หมายถึงความสุขคุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหานี้แน่นอนค่ะบางคนอาจจะหลุดออกจากปัญหานี้แล้วถ้าคุณยังไม่หลุดออกจากปัญหานี้เราบอกทุกครั้งว่าให้ไปปล่อยปูหรือว่าไปปล่อยสัตว์หน้าเขียงหรือว่าไปทำความสะอาดห้องน้ำนะคะที่วัดและนี่คือพลังงาน Eight of Wands ธุรกิจการงานของคุณที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตามมันจะคลี่คลายลงอย่างง่ายดายนะคะราวกับปาฏิหาริย์นั่นเองและตอนนี้เวลานี้สวรรค์เบื้องบน ท่านมองตัวตนคุณเป็นอย่างไรนะขณะนี้ที่คุณได้เปิดดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ King of Wands ถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนที่นะคะผู้ชายที่มีอายุ35ปีขึ้นไปคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเห็นไหมคะคุณมองไปข้างหน้าคุณไม่ได้มองมาข้างหลังไม่ได้มองมาข้างๆแต่คุณมองที่อนาคตของคุณมองที่อนาคตครอบครัวว่าอีกนะคะปีข้างหน้า1ปีข้างหน้าหรือ2ปีข้างหน้าธุรกิจการงานของคุณจะเดินไปทางไหน คุณมองต่างประเทศอีกต่างหาก คุณมองรอบโลกเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ภพตนุของคุณก็คือ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น เอาใจเขาใส่ใจเราอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงยิ่งดีใหญ่ค่ะ นี่คือ The Empress มหาราณี เป็นผู้หญิงที่สวยสง่ามีราศีอายุ 40 ปีขึ้นไป ถ้าเป็นคุณแม่คุณก็วางกรอบให้กับลูกคุณอย่างเป็นระเบียบ เพราะ The Empress คือพลังบารมีอันกว้างใหญ่ไพศาล คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงอายุ 40 ปีขึ้นไป บางคนยังไม่แต่งงาน คุณจะได้แต่งงานณช่วงเวลานี้ หรือบางคนแต่งงานแล้ว คุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะนะคะ นี่คือความสุขแสงสวรรค์ แสงแห่งสวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาหาคุณ ส่งมาให้คุณมีบารมี บารมีนี้มีทั้งพระเดช มีทั้งพระคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา คุณเห็นปูเช็คเทียนไหมคะ นี่แหละค่ะคำว่า The Empress คือรอบรู้รอบคอบมีสติปัญญาเหนือกว่าผู้ชาย และเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เป็นคนที่มากบารมี แม้จะมาจากดินแต่คุณก็สามารถเป็นฟ้าได้เหมือนกัน เพราะคุณเห็นแสงของสวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่บารมีของคุณมาถึงแล้ว คุณพร้อมหรือยังคะที่จะรับบารมีที่สวรรค์เบื้องบนส่งมาให้คุณณขณะนี้ ตอนนี้นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนใจดี ใจดีมากค่ะ เป็นเหมือนดังพระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย รวยทั้งทรัพย์ รวยทั้งโชค รวยทั้งหน้าตา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Nine of Swords แน่นอนค่ะ แม้ว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน คุณก็มีความอ่อมความยม นี่คือ Nine of Swords 9 ดาบนะคะ การนอนไม่หลับความเป็นวิตกกังวล วิตกกังวลกับใครคะ กับองค์กรของตัวเอง กับองค์วิตกกังวลภายในครอบครัว บางคนก็มีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆ สารพัดปัญหาที่เก็บมาคิดในช่วงกลางคืน ทำให้คุณนอนไม่หลับ นั่นเองนะคะ ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ใช้เวลาในตอนกลางคืน นอนให้หลับ ถ้านอนไม่หลับสวดมนต์ค่ะ สวดมนต์บทไหนก็ได้ เวลาเราสวดมนต์จะเป็นยาวิเศษชนิดหนึ่งทำให้เราหลับง่ายขึ้น นั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้สวรรค์เบื้องบนมองดูคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ คุณมีความวิตกกังวลในเรื่องบางเรื่อง และเรื่องนั้นยังมาไม่ถึงคุณด้วยซ้ำบางคนนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าแม่หมอเจอไพ่ดีๆ แม่หมอก็จะแบบ energy บวกบวกบวกนี่คืออะไรคะ King of the Coin ราชาถือเหรียญ ไม่ต้องเป็นกังวลไปค่ะ นับจากนี้ทรัพย์สินเงินทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา ธุรกิจการงาน King of the Coin ก็คือเจ้าสัวดีๆ นี่เองนะคะ เจ้าสัวทางด้านการค้า คุณเป็นนักการค้าตัวยง เป็นคนที่มองการไกล ทำอะไรหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนับจากนี้ปล่อยวางค่ะนะคะ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาหาคุณ แค่คุณมีสติแล้วรู้จักปล่อยวาง นี่คือตัวของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย King of the Coin ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งที่คุณออม สิ่งที่คุณยมกำลังจะมาลายหายสิ้น คุณจงนอนให้หลับ กินข้าวให้อิ่ม กินพักผ่อนให้เพียงพอ นั่นเองนะคะ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะก้าวไปเป็นเจ้าสัวในอนาคต ใครๆก็เป็นเจ้าสัวได้ ถ้าคุณมีความขยัน ถ้าคุณมีความอดทน และเป็นคนที่มองการไกลนั่นเองนะคะ คุณเป็นนักธุรกิจตัวยงอยู่แล้ว เงินทองทรัพย์สิน ถ้าคุณเป็นคุณแม่ที่มีลูกโตแล้ว ลูกคุณก็ประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็นงาน เป็นผู้หญิงโสด คุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่หวังจะเจอคนที่ใช่ คุณก็รวยพร้อมกับอำนาจวาสนานั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรคะ นับจากนี้นี่คือพลังแห่งสวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณบอกว่า นับจากนี้ให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้ แบกไว้มันก็หนัก ถือไว้มันก็เหนื่อย คุณแบกมันหนักไหมคะ แบกก้อนหินสักก้อนเนี่ย เอาก้อนหินแค่กำมือเนี่ย คุณแบกไว้ตลอด 20 ชั่วโมง มันก็เหนื่อย มันก็หนักแล้วจากก้อนเล็กๆ พอมันแบกไว้ทุกวัน มันก็หนัก มันก็หนัก เราจะต้องปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางได้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรา นี่คือ Page of Swords เด็กถือดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไป หรือว่าลูกของคุณก็ได้ ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณนะคะ มีความพยายาม มีความมุมานะ หรือตัวคุณเอง คุณจงทำให้คุณเป็นนิสัยเหมือนอายุ 18 อีกครั้ง มีความมานะ มีความพยายาม เหมือนคุณจบมหาลัยใหม่ๆ แล้วคุณไปสมัครงานแล้วได้งานที่ถูกต้อง คุณมีความกระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นแบบนั้นแหละค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พลังงานความสำเร็จของคุณกำลังก้าวเข้ามาหาคุณแล้ว นี่คือพลังงานจากสวรรค์เบื้องบน ส่งตรงมาถึงคุณ มองคุณอยู่ ณ ขณะนี้มองคุณว่าอนาคตคุณจะเป็นอย่างไรนั่นเองต่อค่ะ และตอนนี้เวลานี้ พลังงานจากสวรรค์เบื้องบน ท่านอยากบอกอะไรกับคุณให้คุณได้รู้แจ่มแจ้งเกี่ยวกับชีวิตคุณบวกไปหน้า8หลัง8นะคะ เราบอกเลยเพราะมันขึ้นเลข8นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คือนะคะ ความสำเร็จใน Optical คุณปรารถนาจะมีทรัพย์สินจะขายที่ขายทางถ้าคุณกำลังขายที่ขายทางคิดจะขายที่ขายทางหรือทำธุรกิจค้าขายอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จนี่คือ Knight of Pentacles 9 เหรียญความสุขรายได้ที่กำลังจะถาโถมเข้ามาหาคุณ คุณจะมีความสุข คุณจะชื่นชมหอมเงิน เมื่อเงินเข้ามาในกระเป๋าคุณจำนวนมาก คุณก็จะมีความสุขแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเข้ามาเท่าไหร่ก็ตาม แต่นี่เข้ามานะคะ เลข 9 หลักแน่นอนค่ะ 999,000 หรือ 9 ล้านอะไรก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับธุรกิจการงานของคุณที่คุณทำอยู่ณขณะนี้ แต่เงินนี้ไม่ใช่เงินเดือนเป็นเงินรายได้ นั่นเองรายได้จากการค้าขายรายได้จากการทำอะไรก็ตามแต่มันจะได้เป็นก้อนไม้คุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะนับจากนี้นะคะ นี่คือสวรรค์เบื้องบนต้องการบอกให้คุณได้รับรู้ได้เข้าใจว่าคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนนะ เงินก้อนนี้เป็นรายได้นั่นเองนะคะ มาจากรายได้ที่ก่อเกิดจากที่คุณสร้างไว้นั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่เงินเดือนเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากที่ความอ่อมความยม นับจากนี้ความอ่อมความยมจะไม่เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เพราะนี่คือ Temperance ค่ำคืนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ประตูแห่งโลกใบใหม่ ประตูแห่งนางฟ้า ประตูแห่งสวรรค์ เปิดให้คุณได้รับรู้ เปิดให้คุณได้รับความสุขเหมือนดังแม่น้ำ ความอ่อมความยมให้คุณทิ้งไปนับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เลย เพราะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง หากตอนนี้คุณยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณได้ดูคลิปนี้แล้ว คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานลบๆนะคะ นอนไม่หลับคืนนี้อาจจะเป็นคืนแรกที่คุณได้นอนหลับแบบสบาย ไม่ฝันร้ายก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะนี่คือสวรรค์เบื้องบนส่งตรงไหมคุณท่านอาจจะมองคุณมาเนิ่นนานแล้ว นี่คือสวรรค์เบื้องบนเปิดให้คุณได้รู้ความลับนี้ ไม่เกิน 8 วันชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรคะ นี่คือ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณแล้ว คืนนี้อาจจะเป็นคืนแรกที่คุณได้นอนหลับสบาย โดยไม่ต้องทานยานอนหลับก็ได้ ถ้าบางคนอาจจะถึงขั้นขนาดทานยานอนหลับก็ได้ เพราะมันขึ้น Knight of Swords มีความกังวลจนนอนไม่หลับ และนี่คือ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์เบื้องบนส่งแสงมาถึงคุณ ให้คุณได้รับความสุข ความสุขที่คุณไม่คิดว่าคนอย่างคุณคนจนๆแบบนี้เหรอ คนแทบจะไม่มีจะกินหรือว่าอุปสรรคปัญหา แต่คุณไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่คนจนค่ะ เพราะคุณเป็นคนมีฐานะอยู่แล้วนะคะ แต่ละคนฐานะไม่เหมือนกัน แต่นับจากนี้อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะนี่คือค่ำคืนนี้ Hierophant สวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ผู้ชายแบบไหนราชการหรือว่าเจ้าของธุรกิจก็ตามแต่ ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้ หรือว่าเป็นแค่ user ก็คือพนักงานปฏิบัติธรรมดา ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ สวรรค์เบื้องบนส่งแสงมาถึงคุณมาบอกคุณโดยตรงนั่นเองนะคะ มาบอกเรื่องอะไรอีกต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะชีวิตของคุณมันผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ The Strength นะคะ คุณเป็นคนที่ เอาการเอางานสู้การสู้งานมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่คุณอายุ 14-15 ตัวตนของคุณก็เป็นนักสู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง อยากจะให้ตัวเองมีความสุข อยากจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุข และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เห็น ผู้ใหญ่เอ็นดู ถ้าตอนนี้คุณมีความวิตกกังวล คุณลองไปปรึกษาผู้ใหญ่สักคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ถ้าคุณไม่อยากปรึกษาใครเดี๋ยวคุณจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วว่ามันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอ เพราะไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเจอ คุณเคยเจอเหตุการณ์มันมาแบบนี้นับร้อยครั้งและทุกครั้งมันก็ผ่านไปได้จริงไหมคะ นี่คือพลังงานจากสวรรค์เบื้องบนมาบอกกับคุณ ขอให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้จิตใจของคุณต้องมีความเข้มแข็ง จิตใจเข้มแข็งยังไม่พอกายของคุณก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เมื่อนั้นอุปสรรคปัญหามันก็แค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้นต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ด้วยบุญทานบารมีที่คุณทำเพราะนี่คือ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นคนสวยบารมีคุณเต็มเปี่ยม คุณอาจจะเป็นนางฟ้ามาก่อนนะคะ ที่จะลงมาเกิดก็ได้ Queen of Cup คุณมีเสน่ห์ คุณมีพรสวรรค์ พกพาพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด คุณเป็นที่หมายปองของใครๆ คุณลองตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะสำหรับนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะทำให้คุณได้พบแต่สิ่งที่ดีงาม คุณปรารถนาจะให้ลูกคุณประสบความสำเร็จ ให้ลูกคุณไม่เป็นเด็กที่เกเรนะคะ ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน และถ้าคุณต้องการปรารถนาจะมีคู่รักนะคะ คุณจะสมปรารถนาจะมีคู่รักตามที่คุณอธิษฐานนั่นเอง ด้วยบุญกุศลบุญเก่าของคุณนำส่งให้คุณได้รับโอกาสดีๆ คุณเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้อง จนรู้สึกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด support ทุกคนแต่เวลามีปัญหาไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้สวรรค์เบื้องบนต้องการจะสื่อให้คุณได้รับรู้เรื่องใดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในธุรกิจการงานของคุณต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ ตั้งแต่คืนนี้เลย The Tower พลังงานนะคะ จากสวรรค์เบื้องบนเหมือนส่งตรงมาถึงคุณ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณยังรู้สึกอ่อมรู้สึกยม ปัญหามันยังคลี่คลายไม่ได้ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานให้มันจบ โดยเร็ว ถ้าคุณจบมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างธุรกิจล้มละลายหรืออะไรก็ตามแต่ นี่คือพลังงานแห่งสวรรค์เบื้องบนมาสื่อสารกับคุณนั่นเองว่ามันกำลังจะจบลง ถ้ามันยังไม่จบแต่ถ้าคนที่จบแล้ว คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆอีกรอบหนึ่งโอกาสนั้นคืออะไรคะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะต่อค่ะ Oh my god ก็คุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับโอกาสใหม่แบบราวปาฏิหาริย์ The Tower แล้วไง The Tower ก็แค่ The Tower เพราะเรายังมีบุญกุศล นี่คือบุญกุศลของคุณเปิดแล้ว อยู่ดีๆนะคะ คุณถือพานอยู่ดีๆ ปลาก็ร่วงมาใส่ในโถของคุณ หมายความว่านั่นแหละค่ะ พลังงานบุญของคุณได้เต็มแล้ว คุณถึงได้เจอคลิปนี้ปลาตัวนี้ไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่มันจะเป็นปลาแห่งความสำเร็จในชีวิตคุณ ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆโชคลาภจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จากคุณที่เป็นคนใจร้อน The Tower เป็นการสอนสั่งชีวิตคุณว่านับจากนี้คุณจงมีสติอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ช่วงนี้ให้เชื่อพลังงาน Sixth Sense ของตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ระวัง นะคะ ระวังที่คนที่เข้ามาหาคุณมีทั้งดีและทั้งไม่ดี และระวังเรื่องอารมณ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์เบื้องบนมาเตือนคุณเรื่องอารมณ์มากๆเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ไว้ใจคนง่าย เป็นคนที่เชื่อคนง่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานจากสวรรค์เบื้องบนมาสื่อสารกับคุณให้คุณได้เข้าใจตัวตนของคุณ อย่าหลงคารมใคร อย่าเชื่อใครง่ายๆ เมื่อมีใครเข้ามาพูดอะไรกับคุณก็ตามแต่คิดครั้งหนึ่ง คิดครั้งสอง คิดครั้งสาม เมื่อคำตอบมันเป็นคำตอบเช่นเดียวกัน คุณถึงเลือกข้อนั้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ อย่าใจร้อนค่ะนะคะ The Tower และ The Devil นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่ครั้งใหญ่ในชีวิตคุณในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ เพราะว่า The Devil แล้วก็ขึ้นคือ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีที่มีความแตกต่างกัน นะคะ ราชินีสองคนนี้จะมีความแตกต่างกันด้วยบุคลิกและหน้าตานั่นเองนะคะ แต่ราชินีถือดาบคุณมีความชัดเจนมั่นคงนะคะในหน้าที่การงาน คุณมีความชัดเจนมั่นคงในหน้าที่การงาน นี่แหละค่ะ ราชินีผู้ยิ่งใหญ่ผู้เปรียบด้วยบารมี ความฉลาดใครจะเข้ามาหาคุณ แม้แต่ The Devil เข้ามา คนที่เข้ามาหาคุณ คุณรู้ทันเสมอ แต่ที่สำคัญคุณจะไม่รู้ทันอารมณ์ของตัวเองนี่แหละค่ะ สิ่งสำคัญ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เป็นคนฉลาด ฉลาดกว่าราชินีทุกคนนะคะ มีความรอบรู้ มีความรอบคอบ เพราะคุณได้เผชิญอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะเป็นราชินีถือดาบได้ คุณต้องเก่งทั้งบุญ คุณต้องเก่งทั้งบู สู้กับผู้ชาย อกสามศอกได้นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ความแข็งแกร่งของคุณ ชัยชนะและความสำเร็จได้มาด้วยความพยายาม แต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองค่ะ ยิ่งคุณอยู่สูงมากเท่าไหร่ คุณควรก้มให้ต่ำลงมากเท่านั้น เพราะอะไร คนที่อยู่ต่ำกว่าเราเขาจะได้นะคะ พึ่งพาอาศัยเราได้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็ต้องเรียนรู้ก้มให้ต่ำมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ The World ความสุขของคุณนับจากนี้ไม่เกิน 8 วันหน้า 8 หลัง 8 อุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานในธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองคุณจะได้รับข่าวดีในทางโลกออนไลน์ หรือว่าบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้ว ลูกคุณหรือว่าคุณนี่แหละค่ะ จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ความสุขความยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เป็นมหาเศรษฐีเพราะ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุด เป็นไพ่ที่มีความสุขที่สุดนั่นเอง The World ก็คือโลกใบใหม่ของคุณ โลกแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณติดต่อค้าขายอะไร คุณก็สำเร็จนั่นเอง คุณดูสิคะ ไพ่ใบนี้โคตรดีเลยค่ะ หมายถึงมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง ให้เตือนสติสวรรค์เบื้องบนบอกว่า นั่นแหละค่ะ เรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องสติและเรื่องอารมณ์ของคุณเท่านั้น และตอนนี้เวลานี้สวรรค์เบื้องบนต้องการอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณมันจบแล้วนี่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 13 แล้ว เพราะมันขึ้น The Death ชีวิตใหม่ นี่คือแสงแห่งวันใหม่ของคุณ The Death คุณได้ชีวิตใหม่นับตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ เพราะมันขึ้น The Death การงานการเงินรายได้ของคุณ มันจะทยอยเข้ามาหาคุณตั้งแต่วันที่ 13 แล้วค่ะ ดวงชะตาของคุณเกิด คุณได้เป็นคนใหม่ในร่างเดิมตั้งแต่วันที่ 13 หรือตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว ตอนนี้พลังงานของคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของคุณ โลกแห่งความสุข โลกแห่งแสงสว่าง นี่แหละค่ะ ความดีของคุณบางคนจะได้ย้ายถิ่นฐาน ธุรกิจการงานต้องใช้ระยะเวลานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เตรียมรับข่าวดีนะคะ ไม่เกิน 8 วันนี้นะคะ ความสุขนี่คือ Ace of Cup ความสุขที่คุณจะได้รับความสุขข่าวดีในเรื่องการงาน ข่าวดีในเรื่องการงาน ข่าวดีในเรื่องความรัก ข่าวดีในเรื่องต่างๆ ความสุขที่เอ่อล้น เหมือนคุณได้รับชีวิตใหม่ นี่คือพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน สวรรค์เบื้องบน ส่งตรงให้คุณได้รับชีวิตใหม่ โอ้ โคตรตอบโจทย์เลยค่ะทุกคน โคตรตอบโจทย์ The Death มา แล้วเหมือนคุณได้ชีวิตใหม่ชีวิตที่เป็นเหมือนผีเสื้อ ทึ่งออกจากนอนผีเสื้อ ความรักครั้งใหม่ ครอบครัวของคุณชีวิตใหม่ของคุณ เหมือนคุณเป็นหนุ่มน้อยอีกครั้ง เหมือนคุณเป็นสาวน้อยอีกครั้งหนึ่ง มีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่โคตรดีเลยค่ะนะคะ เราบอกเลยว่าใครได้เจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานสวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาถึงคุณต่อค่ะ 10 ดาบ อุปสรรคปัญหานะคะ มันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ สิ่งที่คุณเจอมาคุณได้ทิ้งความอ่อมความยมนะคะ พลังงานพวกนี้กำลังจะจบลงชีวิตใหม่ The Devil ใครที่คิดร้ายกับคุณ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมาคุ้มครองคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ มาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณเจอมา มันก็คือบทเรียนบทหนึ่งในชะตาชีวิตของคุณ ถ้าช่วงนี้เวลานี้คุณเข้ามาดู มันกำลังจบลงและจบลงด้วยดี 10 ดาบมันก็คือวัคซีนในชีวิตคุณ คุณโชคดีแค่ไหนแล้ว คุณผ่านโควิดมา คุณผ่านนะคะ แผ่นดินไหวมา เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะน่ากลัวเท่ากับโควิดอีกแล้วและแผ่นดินไหวอีกแล้ว นับจากนี้ชีวิตของคุณจะกลับกลายมีแต่ความสุขนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ คุณพร้อมหรือยังคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานแห่งความสุข เพราะนี่คือสวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาให้คุณว่าอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรจะทำร้ายคุณมากเท่ากับตัวของคุณและความคิดของคุณ ความคิดและอารมณ์ของคุณสองอย่างเนี้ย คุณจงปรับตัวให้ได้ ถ้าคุณปรับตัวได้ ต่อให้ศัตรูเก่งขนาดไหน ก็สู้คุณไม่ได้อยู่ดี เมื่อสติมาปัญญาเกิด เราพูดได้แค่นี้ และนี่คือ Four of Wands บ้านของคุณก็จะกลับมาเป็นบ้านที่มีความสุข ถ้าเป็นธุรกิจการงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณจะกลับมามีความยั่งยืน คุณจะมีความสุขในเรื่องการจัดการธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้า การงานการเงินของคุณมาครบ แต่ถ้าคุณเป็นคุณแม่ โอ้โห ลูกคุณก็เป็นเด็กดี กลายเป็นเด็กดีอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Five of Pentacles Five of Pentacles นี่คือนะคะ ความขาดแคลน ประตูแห่งความขาดแคลนได้จบลงแล้ว แม้แต่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน และตอนนี้คุณเตรียมตัวออกจะไปจากคุณปรารถนาว่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยมา support คุณ ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนใช่ไหมคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะ เพราะมันจบลงแล้วต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนแรกเราว่าจะไม่เปิดนะคะ เพราะเรารู้ว่ามันมี King of Pentacles อยู่ แล้วก็มี The Empress อยู่ แต่อยู่ดีเราก็อยากเปิดบอกว่าเปิดอีกใบเถอะ และนี่คืออะไรคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%ค่ะ โชคลาภเงินทองจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าปิดประตูตาย Five of Pentacles ปิดประตูตายตั้งแต่ประตูแน่น แล้วคุณกลายเป็นชีวิตใหม่ในร่างเดิมร่างที่สวยสง่างาม ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือราชินีถือเหรียญราชินีที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะเจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยมาเกื้อหนุน บางคนเจอกันแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลอาจไม่ใช่คนต่างชาติหรือเป็นคนต่างแดนนั่นเองนะคะ และนี่คือราชินีถือเหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวย ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็โสดแบบสวยๆ ถ้าคุณเป็นแม่ม่ายคุณก็เป็นแม่ม่ายที่สวยและรวยมากนะคะ เพราะราชินีถือเหรียญนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยเข้ามาหาคุณคุณพร้อมหรือยังคะที่จะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง อายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นี่คือพลังงานของคุณจากเบื้องบนส่งตรงให้คุณนั่นเองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ และนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับคุณพร้อมหรือยังคะถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ คุณก็พร้อมที่จะมี baby baby ของคุณจะเป็น baby ที่น่ารัก แต่ถ้าคุณเป็นคุณแม่ที่มีอายุมากแล้ว ลูกของคุณจะนำพาความสำเร็จองค์กรของคุณจะเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทรัพย์สินเงินทองถ้าคุณเป็นคนที่โสดแล้วมีอายุมากๆ คุณต้องการมีรายได้ คุณจะมีรายได้เข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นนะคะเจ้าของธุรกิจณช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ที่แต่งงานกันแล้วเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ ดวงของคุณประตูแห่งความขาดแคลนได้ปิดตายออกไปจากชีวิตคุณทั้งผู้หญิงและผู้ชาย การเดินทางโลกใบใหม่ของคุณได้เกิดแล้วนี่คือความสำเร็จของคุณโลกใบใหม่ของคุณ พลังงานสวรรค์เบื้องบนส่งตรงหาคุณเมื่อดวงคุณเปิดเลข 8 กับเลข 8 ถ้าเป็นคนจีนเขาจะบอกว่าโอ้โหเลข 8 นี่คือความสุขคือเลขแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยของคนจีนเลขมังกรนั่นเองนะคะ สวรรค์เบื้องบนส่งตรงมาให้คุณได้รับโดยแท้จริง แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ